เปิดตัวก็โยยโยยแล้วอะนี่ไง
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
กรรมการดูไว้นะฮะกรรมการนะครับ
แค่ไหน
พี่น้องดูไว้นะครับ
มันไม่ดีไม่งามก็เลยเก๊กฟอร์ม
นี่ยกแข้งยกขานะฮะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่น้อย ไม่ใช่น้อย
เบอร์โทรของเธอแล้วเอออยากบอกจังเลยคิดว่าไม่รีบโทรมา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
โอเค โอเค
โอเคแล
โอเค เดี๋ยวเรามาตัดสินกันนะฮะสำหรับท่านแรก
้วมา
คุณตาชื่ออะไรฮะ
ประหยัดโอดแก้ว
คุณตาประหยัดนะฮะ ใครให้คุณตาประหยัดส่งเสียง 8,320คะแนน
เอาคะแนนมาจากไหนเนี่ยนับเร็วเหลือเกิน
คุณตาชื่ออะไรฮะ
ตาบุญครับ
ตาบุญใครตาบุญ โอ้ตาบุญได้ไป 8,900 กว่าเสียง เฉียดฉิวกันนิดเดียวเองนะฮะ
นับเร็วเหลือเกิน
ตัวเองเออตัวเองว่ะ คุณยายได้อยู่แล้วครับเพราะคุณยายเป็นราชินีฝ่ายหญิงนะฮะแล้วก็ราชานะครับได้ไปแล้วนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ
ราชินี เย้ราชานักเต้นเท้าไฟในโลกล่าค่ะ
รางวัลอะไรนะคุณเจิน ขอบคุณคร
มอบเลยคั่ะ
บ อันนี้มอบ
ถ้างั้นเรียนเชิญคุณตานะคะ ยืนที่ด้านนี้เลยนะคะ
หมวกใหญ่ใช่
เดี๋ยวเรียนเชิญคุณยายอยู่ตรงนู้นก่อนนะคะ อยู่กับพี่ติ๊กก่อนนะคะ
เป็นหมวกมาจากบรอดเวย์เลยนะฮะ
ตาอยู่ตรงนี้นะคะ เรามอบรางวัลราชาราชินีกันก่อนนะคะ
แล้ว อันนี้เป็นรางวัลฮะคุณยาย
พี่ติ๊กขาเรียนเชิญพี่ติ๊กได้ไหมคะ
พี่แอนครับ
พี่แอนอยู่นู่น
ว้ายนี่ฮะ
นี
นี่
่
พี่เต้ครับ จัดให้คุณตาได้เลยนี่
อ๋อนี่เท่ฝุดๆไปเลยนะคะ นอกจาก นอกจากหมวกประจำตำแหน่งแล้วนะคะ ยังมีร่มด้วยนะคะ มอบให้คุณตาคุณยายนะคะทั้งสองท่านเลย
ลมนี้สามารถที่จะ เออพี่พี่บอยครับผมก็อยากเป็นครับ
อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปพร้อมกันก่อนนะคะเรียนเชิญนักแสดงนะคะ
พี่แอนเชิญครับ
ถ่ายภาพด้วยกันเลยค่ะอาหมูขา
พี่พี่หมูเชิญพี่หมูเชิญครับ พี่เจินเอาหมด
อ่า อันนี้พร้อมนะคะ อีกหนึ่งรูปนะคะ เรียนเชิญคุณยายด้านหลังนะคะ มาถ่ายรูปพร้อมกันเลยค่ะ
เชิญครับเชิญคุณตาคุณยายด้านหน้าด้วยนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะฮะ.